ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา เปิดกล่อง เอ้ยสุ่มหนึ่งพันเพชรนะครับ อันนี้เวลาเพิ่งสมัครใหม่มานะครับผมเติม VIP มาด้วยเมื่อกี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ ไป หนึ่งพัน จะได้ ไปโอ้ไอ้เหี้ย เดลดากอนออกเลย โอ้ดีวิวก็ออก โอ้โห ไอ้เหี้ยออกสองกระบอกเลย นี่มาแล้วดีวิวดากอนกู นี่เหี้ยอย่างก๊อต โคตรก๊อตอะทุกคนดูดิไอ้สัตว์กูได้มาเฉยเลยมันแบบงง โอ้ ได้อะไรบ้างวะนี่ได้กระบอกนี่มาเมื่อกี้หนึ่ง แล้วก็ปืนพกแล้วก็นี่ โอ้โห ดวงโคตรดีอ่ะก็ตอนนี้มีกิจกรรมเติม ศูนย์จุดเก้าเก้า ได้ของตามนี้นะครับผม นี่ครับผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม